พี่น้องเบิ่งแน่ครับปานผู้เอามาหว่านไว้ครับนี่ครับ เม็ดขาวๆอยู่ครับนี่ครับเห็ดเผาะหลังฝนตก เป็นเติร์ดเลยครับเฮาหาวจู้ครับนี่ครับผมเดี๋ยวได้ซ้ำนี้เลยครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาไปเลาะเก็บเห็ดภูจ้อก้อนะครับ ตามไปเลยครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันที่4ของการหาเห็ดเผาะนะครับภูจ้อก้อของเรา ก็เห็ดออกมี แนวกินเยอะนะครับปีนี้นะครับนี่ครับคนก็มาก่อนกันแล้วนะครับมีจอดรถกันแบบเยอะมากครับทางผ่านมาก็ประมาณ 5-6 คันครับวันนี้ยังน้อยนะครับเพราะวันนี้เป็นวันที่4แล้วครับ นี่ทางขึ้นเขาของเรานะครับเราจะขึ้นทางนี้นะครับผม ตามมาเลยครับหลังจากขึ้นมานะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับนี่คืออุปกรณ์ในการ หาเห็ดเผาะของเรานะครับคือช้อนนะครับเดี๋ยวก็ทำอุปกรณ์แป๊บนึงครับผม อุปกรณ์ในการ เรียกว่าสะหาเห็ดนะครับวันนี้ครับช่วงนี้เห็ดเริ่ม ดอกใหญ่แล้วครับต้องเขี่ยหานะครับเพราะว่าคนมาหาเยอะแล้วนะครับเห็ดที่มันจะโผล่ออกมาก็ รู้สึกมันจะมีไม่มากแล้วนะครับเพราะคนมาหาเยอะนะครับ เข้าป่ามาแป๊บเดียวครับวันนี้ก็เจอแล้วครับผมครับ เห็ดหลังฝนตกครับมันเห็นชัดมากเลยครับนี่ครับเป็นลูก เดินแบบขาวๆอยู่เลยครับมันเราไม่ต้องเขี่ยหานะครับ นี่หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับดินมันก็จะ เขาเรียกว่าไหลออกแล้วก็เหลือแต่ดอกเห็ดนะครับที่มันติดอยู่นะครับ นะถ้าเจอแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับว่าจะมานไหมครับวันนี้ นี่ครับผมแรกครับได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมครับเดี๋ยวหาอีกต่อไปครับ มันมาเลยครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่4ครับแต่ไม่เห็นคนขึ้นมาครับไม่ได้ยินเสียงคนนะครับเราก็จะเก็บเห็ดแบบเงียบๆไปแบบนี้นะครับเพราะว่าเห็ดกำลังแบบ เรียกว่าดินมัน ออกแล้วมันเห็นชัดนะครับไม่ต้องเขี่ยหาเลยครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับในการเข้าป่านะครับช่วงนี้ฝน ตกชุกนะครับก็จะมียุงนะครับแมลงเยอะนะครับเดี๋ยวต้องจุดยากันยุงก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ยุงไล่ตอมเรานะครับ พี่น้อง จุ่มนี่ครับผม สุดยอดเลยครับ นี่ครับ มันอยู่ข้างๆ ก้อนหินแบบนี้แหละครับ เห็ดเผาะนะครับ แล้วก็จะเขี่ยดูนะครับ มันก็จะมีแบบออกเป็นหมู่แบบนี้เลยครับ นี่ก็เป็นขุยเป็นขุยแบบนี้เลยครับ ดอกใหญ่แล้วครับช่วงนี้ครับ ป๊าด พี่น้อง วันนี้ครับ โอ้ครับ ตรงนี้มันน้ำเซาะลงนะครับ มันน้ำไหลลงนะครับ เห็นแบบดอกเห็ดขาวๆ นะครับ ยังแบบมีคนเอามาหว่านทิ้งไว้นะครับ นี่ครับ เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมต้องรีบเก็บแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรมากเลยครับ เห็ดเผาะหลังฝนตกครับ เห็นชัดมากเลยครับ โอ้ เยอะมากครับตรงนี้ครับ โอ้ แบบนี้ต้องรีบเก็บ ฟ้าวเก็บแล้วครับพี่น้องครับ หมานๆ เลยครับมื้อนี้ ไอ้นี่ครับ เจอโฮมนี้โฮมเดียวนะครับ เบิ่งโลดครับนี่ครับ ประมาณ 2 กิโลได้ครับนี่ มันหมานเลยครับ โฮมเดียวนะครับนี่ครับ สุดยอดมันหมานเลยครับ ตอนนี้ก็เลาะมาถึงฝั่ง นี่ฝั่งบ้านภูครับ ฝั่งบ้านภู เมื่อกี้นี้เลาะมาจากโน่นครับ ฝั่งทางบ้านป้าเมกอะ ไปกับเห็นคนอยู่ เขากำลังขึ้นครับ แต่ว่ามันก็ไปเพราะหมานเพอหมานมันครับ นี่รอบแรกครับ นี่ฝั่งบ้านป้าเมก ประมาณ 2 โลนะครับ ป่าเห็ดเผาะอย่างกว้างเนี่ยครับ บริเวณนี้ไฟไหม้มาเมื่อขึ้นมา เลาะเนี่ยเต็ง ตอนแรกนี้ว่าจะลงแล้วครับ ตอนนี้ น้ำหมดก็เลยไปแวะที่ กุดร้างนะครับ กุดยาคู เราเห็นคนนำนี่ก็เลยได้นำมาคนหนึ่งก็เลย ไปต่อครับพี่น้องครับ ไปกินข้าวก่อนครับ กินข้าวก่อน เอาข้าวมาพร้อมเทงละ ได้นำอยู่กุดยาคูกัน ก็เลยรอด นี่คือป่าเห็ดเผาะภูจ้อก้อฝั่ง บ้านภูนะครับ เพราะว่าถ้า คนบ้านอื่นมาเนี่ยครับ เขา มาไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่ามันแถวนี้มาดูครับสภาพ บนเป็นหน้าผาครับ นี่ชันลงมาแล้วครับ ข้างผาเนี่ยก้อนหินนะครับ หน้าผาลงมา มันชันแล้วก็รกนะครับ ไม่มีใครมาแล้วครับ นอกจากคนบ้านภู เพราะกลัวหลงนะครับ นี่นะผมถึงได้เห็ดเพราะว่า มาตรงไปบริเวณที่เขาไม่ไปนะครับ แล้วก็เดินตามร่องน้ำไปเลยครับ เดี๋ยวลงไปเลย ผมเจอแล้วครับนี่ครับ นี่ครับเจอหมู่แรกครับ มันก็จะอยู่มีร่องน้ำครับ ร่องน้ำหน้าผาครับลงมาครับ เราก็ค่อยๆเลาะลงมาครับ อันตรายครับ ไม่มีใครลงมา นี่ครับเห็ดเผาะนี่นะ เห็นไหมครับ นี่ นี่เห็ดนี่ครับ นี่เห็ดครับ นี่ครับ นี่ครับเห็ด นี่ครับ นี่ครับเห็ดครับ นี่เห็ดฝั่งนี้ครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ดอกใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับผม มีรอยมาหาอยู่นะครับ ดูฝั่ง มีรอยคนขึ้นมาครับ แสดงว่าคนบ้านภูขึ้นมาเขา รู้แล้วครับ น่าจะเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้แหละ อยู่ใกล้ๆแถวนี้ ถ้าแบบนี้ก็คือสถานการณ์แบบนี้ก็คือ เราก็เลาะลงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนบ้านภูขึ้นมาเขาแถวนี้น่าจะเป็นแบบแก้วเขา เขาก็เลยรู้ ทางนะครับ ดูตรงไหนมันมีเห็ดเนี่ย เราก็คงจะมาทีหลังคงไม่ได้แล้ววันนี้ พอแค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวเลาะกลับแล้วล่ะครับผม วันนี้ฝั่งบ้านภูนะครับ คนก็ขึ้นทั่วแล้วนะ เงียบไม่มีคนเลยครับวันนี้ มอไซค์จอดอยู่เต็มเมิดแล้วครับผม เมิดแล้วครับ เหลือแต่ผมนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้ครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ วันนี้ก็พอได้กินอยู่นะครับผม ขอบคุณนะครับ